วันนี้โควิด -19 ซึ่งเป็นภัยพิบัติต่อเนื่องกันมา2 ปีเต็มๆแล้วนะครับวันนี้ตัวเลขเป็นไงครับน้องเอครับ
วันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ วันที่ 9 เนี่ยนะคะ 4,203 รายค่ะ
ครับ
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ ส่วนผู้ที่เสียชีวิต 49 รายนะคะ เราแตะ 3,000 ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่แค่ 2 วันเท่านั้น วันนี้ขยับตัวขึ้นมาเป็นเลข 4 นะคะ
เพิ่มขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ฮะ ไปดูของวันนี้หน่อยแล้วกันนะดูวันนี้หน่อยแล้วกันนะ
ATK อยู่ที่ 1,020 รายนะคะ
ครับ
ATK อยู่ 1,020 รายเนี่ย อันนี้เป็นชาร์ตให้เห็น
1,020 รายสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ ATK นะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขของไปดูของเมื่อวานนี้หน่อยนะครับดูเลขของโลกก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
จะบอกว่า ของเมื่อวาน
ตัวเลขของโลกเนี่ยเมื่อวานนี้เป็น267ล้านคนแล้วนะครับแล้วก็ทั้งโลกติดเชื้อกัน 597,890 คน อเมริกานี่ติดเชื้อกันมากที่สุดกลับมาที่แสนกว่านะครับ 107,642 แล้วก็เสียชีวิตถึง 1,722 ราย นะครับแล้วก็อังกฤษนี่ 45,691 นะครับ ประเทศรัสเซีย 31,096 เสียชีวิต 1,182 รายฝรั่งเศส 59,019 เยอรมนี 51,592 นะครับ แล้วก็ทางภูมิภาคเอเชียของเราเมื่อวานนี้มาเลเซีย 4,965 ประเทศญี่ปุ่น 73 รายนะครับเวียดนาม 13,840 เสียชีวิต 217 เมียนมาไม่รายงานเมื่อวานนี้นะครับเกาหลีใต้ 4,952 เสียชีวิต 64 นะครับสิงคโปร์ 715 กัมพูชา 14 นะครับแล้วก็จีน 94 ลาวเยอะนะครับ 1,378 เมื่อวานนี้เสียชีวิต 4 นะครับส่วนของไทยของเราเมื่อวานก็ 3,618 เสียชีวิต 38 รักษาตัวอยู่ในทุกระบบ 64,200 คนก็ลดลงมาตามลำดับนะ
ใช่ค่ะ
คนที่รักษาอยู่ อาการหนักก็ 1,217 ใส่ท่อช่วยหายใจ 321 รายนะครับและผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้ 38 รายเป็นชาย 18 หญิง 20 นะครับเป็นคนไทย 34 เมียนมา 3 คนลาว 1 นะครับอายุเฉลี่ยนะครับ 25-92 ปีรักษาตัวนานสุด 52 วันแล้วเสียชีวิตนะครับแล้วก็น้อยสุดก็ 12 วันแล้วก็เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ 84% อายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็มีโรคประจำตัว ในจำนวนนี้ที่ติดเชื้อแล้วเสียชีวิตก็เกิดขึ้นจากการอาศัยอยู่ในพื้นที่ระบาด 17 รายมีอาชีพเสี่ยง 1 รายติดเชื้อจากคนใกล้ชิดนะคนใกล้ชิด 20 รายแล้วเสียชีวิตคนรู้จักอีก 19 ติดเชื้อกันในครอบครัวและเสียชีวิต 1 ราย นะครับมากสุดอยู่ภาคใต้รวมกันอยู่ 15 รายนะครับอยู่แถบภาคกลางนี่ 9 ราย นะครับอยู่ทางภาคเหนือนะครับ 5 รายนอกนั้น ที่กรุงเทพ7รายครับน้องเอกครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีที่สมุทรปราการกับมุกดาหารอีกอย่างละ1รายนะคะ
ครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะคะแบ่งเป็นรายภาคนะคะไปดูที่ภาคกลางกันก่อนค่ะกรุงเทพมหานครอันดับ1นะคะ847รายค่ะแล้วก็ไล่มาที่กำแพงเพชร1ชัยนาท15นครนายก11นครปฐม17นะคะนครสวรรค์44นนทบุรีขยับตัวขึ้นมาแล้วนะคะ47รายนะคะปทุมธานี19พระนครศรีอยุธยา33รายพิจิตร4รายพิษณุโลกนะคะตัวเลขสูงทีเดียว79รายเพชรบูรณ์3ลพบุรี17สมุทรปราการ83รายนะคะสมุทรสงคราม5รายสมุทรสาคร43รายสระบุรี29รายสิงห์บุรี9สุโขทัย2สุพรรณบุรี6อ่างทอง15อุทัยธานี6ราย
อืม
พูดถึงสมุทรสงครามเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นอยู่ในสถิติที่ มีคนไม่ยอมฉีดวัคซีนนะคะ
อืม
ทั้งผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ608 และประชาชนทั่วไปนี่ติดอันดับทั้งสองโพลเลยนะคะ
ครับ ครับอยู่ในเรือนจำอีก40รายในภาคกลางนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปภาคตะวันออกนะครับจันทบุรี13ฉะเชิงเทรา42ชลบุรี109ตราด18ปราจีนบุรี57ระยอง46สระแก้ว24ส่วนทางเหนือนี่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือจังหวัดแพร่ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับเป็นศูนย์
เมื่อวานน่านวันนี้แพร่
แล้วก็เชียงราย15เชียงใหม่134น่าน3พะเยา5แม่ฮ่องสอน21ลำปาง20ลำพูน53และอุตรดิตถ์5ราย ส่วนอีสานครับ
อีสานนะคะกาฬสินธุ์11รายค่ะขอนแก่น53ชัยภูมิ2นครพนม8นะคะนครราชสีมา40บึงกาฬ14รายบุรีรัมย์3รายมหาสารคามมุกดาหารอย่างละ3รายนะคะยโสธร2ค่ะ101 7เลย32ศรีสะเกษ8สกลนคร10สุรินทร์4หนองคาย17หนองบัวลำพู5รายอำนาจเจริญไม่พบผู้ที่ติดเชื้อนะคะเป็น 0รายอุดรธานี14รายแล้วก็อุบลราชธานี17รายด้วยกันค่ะ
ครับ แล้วก็ภาคใต้ก็กระบี่71ชุมพร62ตรัง82นครศรีธรรมราช241นราธิวาส35ปัตตานี104รายพังงา26พัทลุง86ภูเก็ต76ยะลา52ระนอง3สงขลา182สตูล67สุราษฎร์ธานี133ทีนี้ถ้าดูภาคใต้เนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยที่สูงสุดยังหลัก200บวกเนี่ยคือนครศรีธรรมราช
ค่ะ
นอกนั้นก็ลดลงมาต่ำกว่า200แล้วนะครับสงขลานี่182นี่ถือว่าสัญญาณดีขึ้นเยอะนะ
อือฮึ ค่ะ
เหลือหลักร้อยแล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดก็แม้จะร้อยปลายก็ตามนะครับ
ภาคตะวันตกนะคะกาญจนบุรี22รายตาก18รายประจวบคีรีขันธ์67รายเพชรบุรี12รายราชบุรี70รายค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าดู10อันดับนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็อย่างที่ไล่เลียงไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็กทม847นครก็เป็นอันดับ2 241 สงขลา 182 เชียงใหม่ 134 สุราษฎร์ 133 ชลบุรี 109 ปัตตานี 104 นอกนั้นต่ำกว่า100นะครับอีก3ลำดับพัทลุงสมุทรปราการและจังหวัดตรัง ดูจากเส้นกราฟเมื่อวานนี้ที่คุณหมอสุมณีใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ช่วยโฆษกท่านอธิบายภาพนี้ก็ให้เห็นคุณผู้ชมครับว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเส้นกราฟมันจะโด่ขึ้นข้างบนนะครับ จะติดเชื้อกัน
สีเทาๆเนาะ
30,000 40,000 เลยแหละนะครับทีนี้เราก็สร้างภาพจำลองมาเป็นเส้นสีเขียวนะครับถ้าเราทำกันได้เนี่ยนะครับมันก็จะลดต่ำลงมาไม่ถึงหมื่นว่างั้นเถอะ นะครับหลัก 5,000 4,000 5,000 ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้เราทำได้จริงเนี่ยเส้นสีน้ำเงินยึกยักยึกยักนั่นแหละนั่นคือ
อืม
สิ่งที่เราทำได้จริงควบคุมได้จริงมันต่ำกว่าเส้นสีเขียวมันดีกว่าที่เราทำเส้นจำลองเป็นฉากทัศน์เอาไว้นะ
ใช่ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเรายังคงร่วมมือร่วมใจกัน
เพราะว่าถ้าดูเส้นสีเขียวนี่น้องเอนะตั้งเส้นสีเขียวเนี่ยที่เขาจำลองเอาไว้เนี่ยถ้าดูปลายเส้นสีเขียวเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก4,000 กว่าถึง 5,000 เฉลี่ยนะ
ใช่ใกล้ๆ 5,000
ทีนี้เราทำได้ที่ 3,000 กว่าแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม 2-3 วัน
มี วันนี้นี่ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะพรุ่งนี้ขอให้มันลงไปที่
ครับ
3,000 2,000 เรื่อยๆแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ไปดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฉีดวัคซีนก่อนนะเดี๋ยวทีมงานนะ96 ล้านแล้วใช่ไหมครับ ตัวเลขของการฉีดวัคซีนวันนี้นะ96 ล้านแล้วนะครับนี่ฮะ96ล้าน39,600 96ล้าน396,709 โดสนะครับ
ใช่
เข็มแรกนี่49ล้าน5แสนเข็ม2 42ล้าน8แสนเข็ม3 3ล้าน9เข็ม4 26,000นะครับเมื่อวานนี้ฉีดไป 339,611 โดสนะครับ
ค่ะก็มีข้อสังเกตมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าตัวเลขของผู้ที่ฉีดเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
มันน้อยลงลดลงเรื่อยๆนะคะเราเคยมีสูงสุดต่อวันนี้เท่าไหร่คะพี่ถนอม
มันก็ต้องน้อยลงนะเพราะว่าคนฉีดกันก็ไปเยอะแล้วใช่จะให้เหมือนเดิมเท่าเดิมก็เป็นไปไม่ได้มันก็น้อยลงในสัดส่วนที่น้อยลง
ฉีดไปเยอะแล้ว แต่ว่าเขาก็ต้องหาความน่าจะเป็นว่ามันเกิดจากเหตุผลอะไรต้องตอบคำถามให้ได้ทุกคำถาม
เขาไปสำรวจมาแล้ว
เขาไปสำรวจมาแล้วกรมควบคุมโรคไปสำรวจมาเรียบร้อยนะคะผลปรากฏออกมาว่าสาเหตุที่ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้ารับวัคซีนไปสำรวจมาใน5จังหวัดก็คือที่กรุงเทพขอนแก่นชลบุรีเชียงใหม่สงขลาคือหัวเมืองหลักๆนั่นแหละนะคะ
เขาไปทำการสำรวจมานะ ครับ
ปรากฏว่าส่วนใหญ่เราคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่เสี่ยง ก็เลยไม่ฉีดนะไม่เสี่ยงติดเชื้อก็เลยไม่ฉีด
ไม่เสี่ยงจึงไม่ฉีด 32.8%
ใช่ รองลงมาคือกลัวผลข้างเคียงค่ะ
ของวัคซีน 22.8%
ไม่มีวัคซีนที่ต้องการจากการจัดสรรของภาครัฐนะคะ
20.0% ไม่ชอบอ่ะวัคซีนที่เขาให้ไม่เอาอ่ะ
ไม่ถูกใจมันยัง
อยากฉีดโมเดอร์นาพอโมเดอร์นามาไม่เอาอ่ะไม่เอา
ไม่อยากฉีดกลัวอีก
<laughs> จะฉีดอะไร
รอรออันอื่นด้วย
ให้น้ำเกลือสัก 2 เข็มนะ
จองคิวยากค่ะแล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ได้รับวัคซีนที่ต้องการน้อยไปหน่อย
จองยากเป็นไปได้
อืม
15.5%
ค่ะแล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยได้รับวัคซีนที่ต้องการน้อย
พื้นที่ที่อยู่อาศัย 7.2%
ค่ะ
นี่ DDC โพ DDC นี่ของอะไร
กรมควบคุมโรคค่ะ
เอางี้ คือผมมีเรื่องจะต้องฝากการบ้านตลอดแหละของกรมควบคุมโรคเนี่ย
อือหือ
ท่านไปถามว่าอุปสรรคในการตัดสินใจไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไรเนี่ยก็ตอบมา5ข้อนี้ใช่ไหม
ค่ะข้อค่ะ
ท่านต้องถามอีกข้อหนึ่ง อย่าถามมาแค่นี้คือถ้าถามแค่นี้เดี๋ยวก็กลับไปถามใหม่หรือไม่ถาม
อืม ค่ะ
เพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการควบคุมโรคของเรามันจะเป็นยังไงถ้าเขาไม่ฉีดวัคซีนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อือหือ
แล้วท่านมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็อาจจะกลับมาติดเชื้ออีกรอบหนึ่งค่ะ
เชื้อระบาด ถ้าจะบอกว่าถ้าเอาตามนี้ว่าคนไม่ฉีดเดี๋ยวก็จะเสี่ยงติดเชื้อถูกป่ะ
อืมใช่
แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านตั้งคำถามอีกหนึ่งคำถามนะว่า คุณที่ยังไม่ฉีดเนี่ยคุณมีมาตรการดูแลตัวเองยังไง ทำอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
1 2 3 4ทำระดับไหน
ค่ะ เออ
เราจะได้เห็นอีกแบบหนึ่งว่า
ว่าเขาดูแลยังไง
ในขณะที่รัฐกำลังบอกว่าไปฉีดวัคซีนเถอะนี่คือวิธีการป้องกัน แล้วคนที่ฉีดแล้วมันก็หลั่นล้าใช่ไหม
ใช่
ฉีดแล้วเนี่ย2 เข็มแล้วติดว่า
ติดค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่ติดกันติดจากใครคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนี่ก็ติดกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับ2ก็คือว่าแล้วถ้าคนที่เขาไม่ฉีด
เขาดูแลตัวเองยังไง
เขาทำตัวแบบไหน
เขาก็ต้องระวังเป็นสองเท่าของคนที่ฉีดแล้วนั่นแหละ
แล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้ด้วยจริงไหม
อ่า เขากักตัวเองอยู่กับพื้นที่ที่เขาปลอดภัย
เขาถูกควบคุมอ่ะ เผลอๆคนนี้จะปลอดภัยกว่าคนที่ฉีด2 เข็มแล้วไปละละ
ถูกต้อง
จริงเปล่า
นะถูกต้องทีนี้เขาก็ถามต่อคือเขาไม่ได้ถามคำถามพี่ถนอมนะแต่เขาถามคำถามต่อไปว่าอ้าวถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่
ครับ
เมื่อถามว่าจะไปฉีดวัคซีนหรือไม่ส่วนใหญ่จะตอบว่าขอคิดดูก่อนนะคะถึงเกือบ 50% 42.30%
พี่ว่าอย่างนี้พี่ว่างี้นะน้องเอนะ
อืม
กระทรวงสาธารณสุขลองทำตามที่ผมว่าดูก็ได้แล้วผมพูดหลายเรื่องถูกมานะผมใช้คำว่าหลายเรื่องถูกนะ
ค่ะ
ตั้งแต่บอกว่าคุณไม่มีเตียงให้เขาคุณก็ให้ยาเขาสิ
อืม
สุดท้ายคุณก็มาให้ยาเขาใช่ไหมให้ถึงบ้านใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเพราะตอนแรกคุณไม่ให้ไง
ค่ะ
ไม่ให้คนก็เลยเจ็บป่วยตายกันอยู่
ก็เลยไปออกัน
สุดท้ายคุณก็มาให้ยาที่บ้านเห็นไหมล่ะ
อือฮึ แล้วก็ปลดล็อก ATK ด้วย อีกหนึ่งเรื่อง
ใช่ เพราะวิธีการที่จะจัดการกับ โรคภัยไข้เจ็บตัวนี้เนี่ยมันมีหลากหลายวิธีด้วยกัน นะครับถ้าจะควบคุมให้อยู่นะ
อืม
นี่ก็มี5จังหวัดพบผู้เสียชีวิตสูงสุดนะที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดหนองคายพัทลุงมุกดาหารชุมพรนครนายกนะ เพราะงั้นผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ครับน้องเอ ว่าถ้าจะให้คนฉีดมากขึ้นเนี่ยคุณพร้อมจะฉีดเขาตลอดเวลาไหม
อืม
จริงไหม
มีวัคซีนเพียงพอแล้วหรือยัง
คุณสืบเลยว่าที่ไหนโรงงานไหนบริษัทไหนสำนักงานไหนที่ยังไม่ฉีดนัดมาแล้วฉันจะไปฉีดให้
เข้าไปบริการถึงที่
เอาอย่างนี้ครับ
อืม
เอาอย่างนี้เลยติดต่อมาปั๊บ5 คน7 คน10 คนไปเลยครับหรือไปแบบอะไรไปแบบรถ
ไปให้หมด คาราวาน
ไปรถแบบรถบริจาคเลือดอะ
รถเคลื่อนที่ รถเคลื่อนที่
เคลื่อนที่อะใช่ไหมวันนี้จะไปจอดตรงนี้นะ
ใช่ อืม
จะไปจอดที่สวนสาธารณะไปจอดที่สวนลุมนะ
ค่ะ
จะไปตรวจที่สวนจตุจักรนะ
ค่ะ
ไปตามย่านตามชุมชนนะครับบริษัทใหญ่ๆตึกสูงๆนะเที่ยงลงมาพักอ่ะรถมาฉีดวัคซีนเนี่ยเฮ้ยยังไม่ได้
อ่ะว่างๆว่างๆอยู่ฉีดซะหน่อย
ฉีด หรือสองบอกฉีดเข็มเดียวเลย
อ่า
มาฉีดเอาเข็ม2 เข็มแล้วยังไงเอาบูทได้ไหมได้บูทเลยเห็นไหม
มีโอกาสเมื่อไหร่สามารถฉีดได้เมื่อนั้น
ทำนะครับ
เพราะว่าเราเวลาที่เห็น
ไอ้คนเลี่ยงมันเลี่ยงไม่ออกหรอก
ใช่พอเวลาที่เห็นโปรโมทค่ะให้มีการรับวัคซีนเข็มบูสต์เที่ยวนั้นเที่ยวนี้ที่โรงพยาบาลแต่ว่าจะมีวงเล็บเสมอว่าห้าม walk in พอมัน walk in ไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้เข้าถึงประชาชนยาก
แต่เดี๋ยวนี้เริ่ม walk in ได้แล้วนะ
บางจุดใช่ไหมคะ
บางจุดแต่ว่ายังไม่ทุกจุดแต่ว่าถ้าเราจะเอากันจริงๆก็ต้องทำก็ต้องรัฐแต่ต้องทำทุกอย่างประชาชนเขามีข้อแม้เขามีข้ออ้างแต่รัฐแต่ไม่มีข้อแม้และข้ออ้างบอกเอาถ้าคุณไม่มาผมก็ไม่ฉีดไง
อืม <laughs>
มันอ้างแบบนี้ไม่ได้อะ
ค่ะ
รัฐต้องตามไล่จี้เลยติดตามเลยนะบอกเอามีที่ไหนเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเลยวันนี้เราไปอยู่ตรงนี้วันนี้มารถมาจอดอยู่หน้ากรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
อืม
ใครอยู่ข้างๆเฮ้ยเขามาฉีดที่นี่เหรอไปด้วยหรือคนที่นี้ใครยังไม่ฉีดก็ฉีดก็ได้
มันก็สะดวกมากขึ้นเนาะ
อย่างนี้ต้องแบบนี้ครับต้องคิดใหม่อ่ะ คิด ลดข้ออ้างของคนให้ได้มากที่สุดโอ้ยนัดยาก ได้ไงนี่ฉันมาอยู่หน้าตึกเธอเลยเนี่ยเธอยังไม่ฉีดเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะเคาะประตูบ้านเลยนะคะ
ตัดเงื่อนไขของคนที่อ้าง
ใช่ก็คือเขาถามเหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะไปฉีดล่ะ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าบอกปัญหาทั้งหมดมาทั้งหมดมาแล้วไม่ยอมฉีดเลยเนี่ยทำยังไงถึงจะต้องไปฉีด ประชาชนบอกว่ามีช่องทางให้เข้ารับวัคซีนสะดวกมากยิ่งขึ้น
นี่ไงที่พูดเมื่อกี้
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ บอกข้อดีข้อเสียของการฉีดวัคซีนมีเงินเยียวยา
บอกโอ้ยไม่รู้จะไปฉีดที่ไหนนี่ไงก็จอดอยู่หน้าบ้านคุณแล้วเนี่ยหน้าทำงานคุณแล้วนี่นะ
ค่ะ
หรือไปในห้าง
อ๋อนี่สะดวกมากขึ้น
โอ้โหคุณไปเดินห้างอยู่นะใครยังไม่ฉีดมาเลย
อืม อือหือ
ร่วมกับห้างเลย
อืม
แล้วห้างก็ปลอดภัย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
คนก็อำนวยความสะดวกไปวัดด้วยก็ได้
สร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ไปทุกที่
ไปวัดโบสถ์มัสยิดไปให้ครบเลยนะ
หรือแม้กระทั่งที่ไหนมีบ่อนก็ไป มีเปิดยังบ่อน
<laughs> กลุ่มเสี่ยง
ฮะ
กลุ่มเสี่ยงชัดเจนบ่อนเนี่ยนะ
มี
เขาไม่คงจะไม่เปิดอย่างเป็นทางการเพราะว่าใน Google Search หาไม่ค่อยได้เจอนะบ่อนเบิ่นอะไรเงี้ยไม่ขึ้น
นี่เนี่ยนี่มีขาไก่ขาม้าเนี่ยเขาโทรมาถามอยู่เรื่อยๆคุณน้อมเมื่อไหร่บอลไก่จะเปิด
อ
เมื่อไหร่บอืล
ม
วัวจะเปิดก็ถามอยู่เรื่อยเลยบอกเฮ้ยใจเย็นๆ
อืม ค่ะพี่ตอบไปว่าไงคะ
ใจเย็นๆบอลวัวมาเปิดเมื่อไหร่ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ใครเป็นเจ้าของแต่ถ้าบอลไก่ในถามท่านสมศักดิ์เทพสุทิน <laughs> ท่านส่งเสริมเรื่องไก่ชนท่านก็คงอยากให้เปิดเร็วเหมือนกันแหละแต่ถ้าท่านยังเปิดไม่ได้ก็คงยากไอ้รอนิดหนึ่งแล้วกันนะ
อ่า ค่ะ